มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บิ๊กตู่โพสต์ ศบค จ่อถก ผ่อนคลายอนุญาตให้นั่งดื่มในร้านอาหาร การเปิดสถานบันเทิง เหตุกระทบธุรกิจขนาดเล็ก ย้ำพิจารณาอย่างรอบคอบค่ะ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ หลังมีรายงานข่าวจากศบคแจ้งว่าในการประชุมศูนย์บริหาร สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าศบคชุดใหญ่นะคะ ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรมว.กลาโหมเป็นประธาน จะพิจารณาเรื่องของการปรับลดพื้นที่โซนสี ควบคุมการแพร่ระบาดในพื้นที่ต่างๆนะคะ เนื่องจากมีสถานการณ์การแพร่ระบาดอยู่ในระดับที่ดีขึ้น จากการประเมินของกระทรวงสาธารณสุข และยังเป็นการคลายล็อกมาตรการเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการด้วยกัน ยกเว้นจังหวัดสมุทรสาครที่ยังคงเป็นพื้นที่สีแดงเข้มตามเดิมค่ะ นอกจากนั้นจะมีการเสนอขยายเวลาประกาศพรกฉุกเฉินออกไปอีก 30 วัน เพื่อควบคุมสถานการณ์ที่ยังคงแพร่ระบาดทั้งนอกประเทศแล้วก็ในประเทศนะคะ ที่การผ่านเข้าออกราชอาณาจักรยังจำเป็นต้องใช้พรกฉุกเฉินเช่นเดิม ขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ โพสต์ Facebook ระบุว่าวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมศบคชุดใหญ่ ซึ่งหนึ่งในประเด็นที่มีการพิจารณาก็คือการผ่อนคลายมาตรการอนุญาตให้นั่งดื่มในร้านอาหาร และการเปิดสถานบันเทิงประเด็นนี้ ที่ประชุมจะพิจารณาอย่างรอบคอบให้ดีที่สุด เพราะเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจขนาดเล็ก ร้านอาหารและก็ผู้ประกอบการเป็นจำนวนมากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ